วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มพาเลาะอีกแล้วค่ะ เดือนหนึ่งครูแหม่มก็จะเลาะครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูแหม่มก็นั่งรถจากนครนายกเพื่อมาสาวรีชัยจ้า นะคะ เราก็จะมาหาอะไรกินแบบเย็นๆนะ ก็ทำตัวเป็นคนกรุงเทพกับเขาจ้า นะ ดูวัยรุ่นแต่งตัวครูแหม่มก็กลมกลืนอยู่นะ ไอ้ไม่บอกอายุก็คงคิดว่าเป็นเด็กประมาณม.ปลายไหมอียะ อ่าก็มา นั่ง บี ที เอส ต่อมาที่สยามพารากอนนะคะ มาดูน้ำหอม มาดูเออมาดูสังคมนะคะ มาเที่ยวห้างเลย มาดูมามาหามาหาของกิน <laughs> แล้วคุณแหม่มก็เลาะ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 แล้วคุณแหม่มก็ กลับตอนประมาณสามทุ่มค่ะ เดินตั้งแต่บ่ายสองยันสามทุ่มกว่าค่ะ มาถึงที่ปากเกร็ดค่ะ วันนี้คุณแหม่มมานอนที่ปากเกร็ดค่ะ แล้วคุณแหม่มก็มากินสายนมจ้า จบทริปเมื่อยกันเลยทีเดียว